มองดูเราไปหูเขาทามองดูเราไปหูเขาทาดูหน้าตาอุ้ยหล่อจังเลยอยากทักแต่เราไม่เคยถึงจะเอ่ยของฉันไม่ถูก ก็ได้แค่มองตั้งท้องสังเราโดดเด่น คนก็เข้าเกณฑ์คงเป็นดาราคงดี จะว่าเรื่องไหนช่องไหนดาราทีวีตั้งหูข้างเดียวอย่างนี้มักเข้าทีอยากเป็นแฟนจัง เลย เสยผมตั้งทั้งกลางจักหน่อยค่อยไผ่แล้วอายเรามีสุขไหมนอหัวลอยอแต่พัดไปมาแต่ตาคนมองส่องน้ำไหลขังคนเขาชังอย่าได้ไปเลยพี่ยังยินดีไปใส่แล้วหลุบรอเสวต่ออายคำให้บ่มีคนดีถ้ามีสองข้างคนดีถ้ามีสองข้างไม่มีสตังก็ไม่เป็นไร อยากจะซื้อถ้าแฟนแทนใจแต่อยากจะให้สายใยสัมพันธ์ ตุ่มหูข้างนั้นทำให้ฉันรู้จักตัวเธอ และเสนอให้เธออีกข้างเอามาให้ อย่าปฏิเสธน้องให้ด้วยใจไม่ตรี หล่อดีเท่ดีมีข้างเดียวโดดเดี่ยวไป เป็นไปแต่สมัยก้าวหน้าเป็นไปแต่สมัยก้าวหน้าว่ามีเรียภาษาเด้อคุณพี่ตุ้มหูข้างเดียวมีสิทธิ์รักน้อง มองแล้วจังบ่เชยน้องเย็นดอกเอ้ยรักคนคือพี่ ตุ้มหู บ่มี บ่แล้ว
อ้าว อัน แต่ละกิษณาครับ แม่เงียบน่ะ มาสกอนขึ้นมาสกอนมาตามลำดับหลวงปู่เพิ่น เพิ่นเห็นลำดับไปแล้วบัดนี้จัง ผู้เฒ่าลำสกอนจังให้ผู้หนุ่ม พากันเดาเงี้ยเดาเงี้ยอยู่ดีเบิดคืนหมู่แม่ก็สิไปพักผ่อน ขอโทษน้ำลูกน้ำเต้า พวกห้องก็เกิดพวกนี่ค่ะแม่นเฮ็ดมันเปื่อยแล้วนะให้พวกผู้เฒ่าสะกอนพวกงามๆจังสี่ก็ล่ำแล้วอ่อนซ่อนอยู่บักพับนี่ก็ยะสิโพดหลายบักพับ มาขึ้นมา อะขอโทษน้ำพี่น้ำนองเพราะว่าจัดระดับไว้แล้วแม่ผัดลงไป ต้องให้ผู้ผู้ที่ข้าเจ้ารักษา อ่าลำดับของการล่ำเวทีลูกบางคนก็ห้องก็ได้มา จ้ะ เต้ย เต้ยเต้ยให้จบเบิดสุคนสกอน แล้วก็สิมีเพลงต่อไปก็จังมีเพลง ผู้ชายสองคนนี่นั่งเด้อ พาพากันอย่าอย่าอย่ามาออกอีกลงไปได้แล้วลงไปได้แล้ว ขอขอเชิญลงไปได้แล้ว เอา เอา ขอขอเป็นแม่สะเงียมแล้วก็แม่กิษณา แล้วก็ แม่ยังเราผู้ล่ำเขมรใดเนี่ยนะแม่ยัง มีของดีก็ต้องเอามาอวด เอาเขมรสักก่อน ขอขอขอให้เราใส่สองภาษาเลย สวยเขมร ล่ำ หลักพ่อถ่ายถอดออกให้ลูกให้เต้าของผู้ใดใดก็รีบถ่ายถอดเด้อ จักหน่อยสิลงหน้าลงหลังทายบ่ถือคอเด้ จ้ะแล้วก็ต่อไปสองคนนี่เป็นผู้ที่อยู่ในใจของหลวงปู่เฮาหลักผู้ที่รักษาวัฒนธรรมอยู่นี่ลูกเฮาพวกผู้สาวเขาบ่ท่านเฒ่าดอกยัน ยันสองชั่วโมงอย่าเฝ้าลงไปเด้อพวกผู้สาวนี่ลงไปก็มีเรื่องอีกเด้ คันลงไปมีเรื่องพวกผู้ผู้ชายสองคนน่ะขึ้นมาก็มีเรื่องอีกได้บัดนี้
ผู้เฒ่าลงไป เพิ่นหลงห่านแม่กิษณาขึ้นห่านนั่นว่าท่านว่า อ่ะเอาผู้เฒ่าให้ฟังจักหน่อย อันยืนโดนบ่ได้ผู้เฒ่าแอวบ่ดีคือผู้หนุ่มเออบัดนี้กะสีล่ำผู้ละเล็กละหน่อยกะบ่หลายปานใดว่าท่านว่า ขมิ้นกะสีล่ำ มาแต่ใส่ล่ะอย่าว่าขมิ้นตัวไว้บ่คือพ่ออยู่ไปทกหน้าบ่สองคนเฮาล่ำบ่มีแค้นเฮากะล่ำ กราบนมัสการพระเถรานุเถระ ทุกทุกรูปทุกทุกองค์ผู้ทรงธรรม งามสง่า ผู้เป็นหลักใจในพุทธศาสนา ศีลาจริยวัตรอันงดงามพำพร้อม ขอโยนอม กราบขมา วันทาวาย แม่นาใส เสีย โอ้ ยนา ผู้ขาหมอลำสยามกาหลงหรือสายาลำล่มบนซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีมามือนี่กราบนมัสการหลวงปู่โทรไปหามาแต่วันที่สามสิบเด้อว่าสันว่า มาบ่ได้ยับออกมาพี่ว่าสันก็สิเห็นหน้าใกล้ๆอย่าหลงซื้อเด้อปู่เด้อ <laughs> เมื่อนี้ มีทำบุญหาหลายหมอลำผู้ล่วงลับไปนอปูหนอ เมื่อนี้ฉลองปริญญาเอกปูน้ำคือกัน แต่ว่ามืออื่นก็สิมีการรอพระโอ้หลายงานที่มือนี่งานหลายสามมือสามคืนบุญหลายหมอลำใส่เงียมได้มาซอยการซอยงาน ลูกหมอลำก็ตายไปได้เรื่อยเก่ามาวัดหลวงปู่นี่ล่ะผู้ที่ทรงบุญไห้ว่าสั้นว่าไปใส่กะบ่ได้มือนี่เอารูปเจ้าเคยเห็นบ่ตั้งอยู่หัน หมอลำอ่อนตาแก้ววันหน้า หมู่เจ้าก็สิได้ยินสื่อเนาะเมื่อนี้ก็เอามาร่วมบุญน้ำกันเพิ่นตายแล้วทั้งผัวทั้งเมียถือว่าบุญหลายเนาะหลวงปู่เนาะเอามาทำบุญน้ำกัน ถือว่ามาเมื่อนี้หมอลำใส่เงียมกะนำมาขอโทษหลายๆขันหามาซาใจตั้งมันที่ปู น้องสาวลาแม่ก็ตายอยู่ทั้งอำเภอเพี้ยนมืออื่นเพิ่นเผาแต่บ่บ่ได้ไปอยู่ทั้งวัดปูสักวันว่าสันว่าเมื่อนาจังสิได้ไปเอิ้นดวงวิญญาณให้แต่ว่าบุญหลายจังได้มาเมื่อนี้หมอลำพร้อมอกพร้อมใจกันเนาะแม่เนาะส่วนกันมาว่าท่านต่อไปหมอลำใส่เงียมก็คือกัน อันนี้แห่งคักที่ปูไปลำอยู่ทงหน้า งาน พ่อแม่ชินกรเนาะ อยู่ทงหน้าตอนนั้นเนาะปูเนาะ บ่มีแค้นก็ให้ล่ำพากันยืนหนาวอยู่กับปูโอ้ยจะแม่นดีคักวันต่อไปบุญหลายได้มาซอยปูวันต่อสานั้นหมอลำใส่เงียมมือนี่ก็คือกันส่วนกันมาเหมือนสู้กูสู้คนบ่ว่าจังหวัดใดจังหวัดอุบลจังหวัดร้อยเอ็ดสารคาม มองใดมาเมื่อว่าแต่แม่นงานปูว่าสันว่ากะส่วนกันมาเอามาอีกแล้วนี่กะสิแมนอีกนี่นี่หมอลำนี่นี่ก็ได้บ่แม่นธรรมดาที่เจ้าของกุหลาบแดงนี่ล่ะโตจริงอ่ะ เออ บ่แม่นธรรมดาวันต่อไป เอามาอีกแล้วสมจิตบ่อทอง โอ้ ท่านนายกชินกรก็คือกันเนาะ เป็นนายกสมาคม สาเกตที่เนาะลูกเนาะเออถูกต้องตามกฎหมายดีมากวันต่อไปเดี๋ยวนี้หมอลำเขามีทะเบียนเพิ่นทรงเฮาเดี๋ยวนี้หมอลำของเฮานี่เพิ่นทรงเข้าสู่มรดกโลกบ่ว่าได้เป็นผู้หนึ่งผู้เดียวกันได้เป็นก็ได้เป็นหมด ปีหกเจ็ดนี่ก็สิได้ฟังข่าวไปอีกว่าสิฮอดใสแล้วฮอดใสแล้วนี่เพิ่นกำลังผลักดันเฮา ดีดีหน่วยกรมส่งเสริมคือกันว่างันแม่เสงี่ยมก็ไปประชุมอยู่ทางขอนแก่นอธิบดีกรมส่งเสริมเพิ่นก็มา แล้วก็วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็สิได้ประชุมอีกเพื่อผลักดันหมอลำเฮานี่ล่ะเข้าสู่มรดกโลกจากนั้นดีใจหลายหมอลำทั้งหลายบ่ว่าจังหวัดอุบลบ่ว่าจังหวัดขอนแก่นบ่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดบ่ว่าทั้งอหย่างนี่แม่เจ้าบุรีรัมย์ สุรินทร์ บุรีรัมย์นี่นี่เราบ่แม่นสุรินทร์ <laughs> เออบุรีรัมย์ล่ำได้เมื่อสุอันนี่ภาษากะเหม็นก็ได้ส่วนกันมาว่าแต่ว่าแต่ได้ไปทางวัดหลวงปู่ว่าสันว่าหลวงปู่ก็ดีใจมีผู้สาผู้ส่วนจูงไปทางแมนเกิดศรัทธามั่นแก่นก็เลยเสือในผลว่าสันว่าเอาเงาไปโลดเด้อพ่อใหญ่สมเจ้าเนาะ มาเด้อขันสิฟ้อนใส่กันก็ได้ผู้มาใหม่ พากันมา